สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราเชิญเพื่อนมาเล่นเกมชาไทย ชาเย็น <laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อดิวค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นหมวด หมวดเพลง
หมวดเพลง
ชอบเล่นอะไรยาก
นี่ ชาเย็นนะ อ่ะเลือกเลือก
ๆตรงนี้ทำไมมันน้อยจัง
เอาแล้วพี่แบบในการนะ
ที่ไทยแลนด์ ใครเริ่ม
ที่นั้นมึงจะให้ด่าเลย
อ่า
พูดว่าเนี่ยการศึกษาเดือนแต่ว่า แล้วเวลาศึกษาก็จะ
ของทีแมนดาว
5 เดือนก็ได้แต่ว่าที่
ฝนตกไหม
โอเค
เดาไม่เก่ง
อ่าใช่ใช่
เหมือนว่ากลัวทองเล็ก มันก็แค่ประมาณ1,000กล่อง
จัสตินบีเบอร์ ที่มันร้องอ่ะเจอเจอเจอ โอ้โหค่ะค่ะ
อีเหี้ยตอนแรกนะแค่
เฮ้ยทำไมมันมีแต่ ที่มันร้อง ข้าม
มันไม่ยากเลย
ข้าม
ไอ้การตลาดมันนี่
นู่นเนี่ยสัก
เออนะ
คิด
ไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปนะ
ไม่ ออก
เออ
ช่วยหาเอง
ไอ้ที่มัน
จะทำยังไงก็ไม่รักยังไงก็ไม่แค่
มาคือมันเป็นอะไรบ้างว่า
ถูก
ยังไม่รู้
อันนี้
เอามีไหน เราคือยังไง
กี่ ใช่ป่าวะจะเป็นของบิลกิน ไม่รู้ร้องไงอะข้าม ข้าม
ไม่มีมีแต่เด็ก
หมด
แค่
ได้เพลงเดียวเหรอ
ได้อยู่นะ
อุ้ยได้ตั้งสาม
สาม อื้อหืออีเรามีแต่
อุ้ยทำไมเยอะจังเออได้ตั้งสาม
นี่ไงนี่น่าจะ
มา
แล้ว
ร้องไม่เป็นอ่ะเพลงอะไรไม่รู้อ่ะ
อันนี้กูต้องทำอะไร
กีดกันร้องยังไงวะเหมือนจะเคยฟังนะ
เออไม่
กูร้องอะไรไม่รู้
ยัง
ใช่เหรอ
อยากใจ
กูคิดว่า
ก็คือหมายถึงว่าเขาคาดการณ์คืออนาคต
กูคาดการณ์ไว้ให้กับแค่ถามว่าถ้าทำการตลาด
ของอาโตมี่แรบบิท
กู
ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับเธอเหรอ
ไอ เออ
ไม่ไปใช้ช่วยแต่ว่ากูก็ต้องวางฟอร์มมาว่าแบบกูอยากให้มันคาดการณ์ว่าแบบ
กอด
ก่อนนอนเราจะ
ผมผ้าผ้าห่มผมผ้า
เออเออผมค่ะ
แล้วมันต้อง
เอิ่ม
ไม่นี่
มันตอนนี้ตรงไหน
โลกตรงไหนมีทางได้ไหมเออ
อันดู
นี่เอาอย่าง
แล้ว
เรื่องนี้มันเป็น
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไปป่ะเมื่อกี้
แต่นั่นน่ะจริงๆ
วันแรกของอาทิตย์
วันจันทร์
วันที่สอง
วันอังคาร
วันที่สาม
มันเนี่ย
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วัน
เออ ใช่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 
ว่า
ค่ะ
ต้องทำอะไรนางหรอเดี๋ยว
ข้าม
โยกฟังดิ คนนี้
ข้าม
ที่เที่ยว
เยี่ยม
ภาษาอังกฤษ
กู๊ด
มึงทำเนี่ย
บอย กู๊ดโฟ
ได้ทำข้อสี่
พอเขา
กู๊ดทูยู
รู้อยู่
กู๊ดฟอร์ยู
กูโฟเออใช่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 ถูกถูก
มีเหรอวะกู๊ดฟอร์ยูอีกแล้ว เดี๋ยวนะ
ได้เยอะอยู่นะ
มาบัว
คุณยังไม่เคยฟังอ่ะ
กูบอกว่าค่า
คุณได้อยู่
AMP เว้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ที่ต้อง AMP
หก คนได้หกนิวได้เท่าไหร่นะ
ถือว่าเก่ง ค่ะ
ได้
เมื่อเรื่องขนาดนี้
สาม
ถ้าแพ้
ไม่เกี่ยว
แพ้มีบทลงโทษแพ้โดนปั่นจิ้งหรีด
มาได้ <laughs> เหมือนจะได้โดนปั่นเอง
ก็อยู่เฉยๆนะแต่จริงจังอะเข้าไปในเว่นแค่มองไม่เจอแค่ถามไม่เจอนั่นก็คือแปลว่า
คือสีการทุก
สายยา
เก้า
เออเภสัช
ร้านเออ
สั่งมองเข้า
เวลาไปต้องไปฝากตังค์อ่ะ
แบงก์ธนาคารพนักงาน บัญชี
พนักงานเวลาแบบว่าเป็นผู้ชายอยู่ในพนักงานอะเขาเรียกว่าอะไร
ไม่แต่มึงต้องเข้าใจนะเว้ยว่าตอนเนี้ยมัน
บัญชีหัวหน้าบริษัท
ไม่ใช่
เพื่อ
ผู้หญิงก็คือเรียกว่าอะไรทำแบบหน้าผู้หญิง
ไปเดินต่อคือ
ภาษาไทย <laughs> เหี้ย อ่า
มันก็
พวกเป็นคุณครูเขาเรียกว่าอะไร
อาจารย์
ไม่ใช่คุณครู
อันนี้
ตำรวจทหารอะไรเงี้ย
แม่งเรา
ราชการ
โอเคใช่
ขนาด
อ่าตามแบบเวลาเป็นไกด์นำเที่ยวอะไรเงี้ยภาษาไทยเรียกว่าอะไรไกด์
นะ
เรา
นำเที่ยวตามในวัดตามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็งานฟรีให้มันหนีเฮีย
นำเที่ยวไม่ใช่แบบนำเที่ยวแบบ
ผู้นำเที่ยว
อยู่อ่ะ
ชง
เอา
ในร้านเหล้า
บาร์ บาร์โฮส
ไม่ใช่แบบเนี้ย
บาร์ บาร์อะไรวะบาร์เทนเดอร์
เออใช่
ที่ตัวเลขกูไปให้ฟัง
เอาใหม่เอาใหม่
มึงคิดคอนเทนต์
มันต้องขึ้นหรือลงนะ
แล้วมึงคิดไม่ได้ว่า
แต่
คอนเทนต์นี้มึงจะใช้เงินไปเท่าไหร่อะมึงก็เอา
โอ้ ย ข้าม
เขาอาจจะไม่ซื้อ
ขึ้น
ก็ได้อะไรเงี้ย
แต่กูคิดว่า ที่
นักมวย
train อยู่บนรถไฟ
เทรนเนอร์
เราเรียนนะ
อยู่บนรถไฟกำลังขับรถอยู่เป็นไร
คนขับ
กำลังขับรถ
คนขับรถไฟ
เออ
ใช่ เราเรียนแบรนด์เราเรียนกราฟแบรนด์ด้วยอ่ะ
ใช่
บังเอิญมาก
จริงๆเราไม่ได้เรียนอินฟลูเอนเซอร์เรา
เออ
เรียนข้ามแบบ
ใช่
Science ภาษาอังกฤษว่า Science เออ
นักวิทยาศาสตร์
เป็นคน
ใช่
ไป
คือสมมติถ้าเกิด
จับปลาจับปลาจับปลาอาชีพ
จะไป
ชาวประมง
จับปลาเออ
เราต้องเป็นเจ้าของช่องเราไม่ใช่ของช่องเราต้องเป็นไง เราเป็นเหมือนอะไร
เย็บ
คุณยังไง
เย็บผ้าเย็บผ้าเขาเรียกว่าอะไรแบบเย็บผ้าตอกตัดเย็บผ้าตัดผ้าเอาเอวเข้า
อยาก
ช่างตัดเย็บ
เออ
เดี๋ยวกูไปปีนได้นะ
แล้วเนี่ยมึงไปโกงใครกันนี่
ค่ะ
ไม่เสร็จหรอเนี่ย
โอ้ยห้าม
นี่เรื่องของวันนี้แค่นี้นะ
ตรงไหนเอา
ส่ง
ได้เฮ้ยแต่
ส่ง ส่งไปรษณีย์ส่งของส่งพัสดุ
พัสดุ
มันใกล้
ไปรษณีย์
ไม่
หมดเวลา
อ๋อ
เนี่ยน่าจะได้ มาเลย
อ่ะอันนี้
ปั่นไปปั่นจิ้งหรีด
นิวชนะนะนิวชนะนะ
ไม่รวมเมื่อกี้หนู
น้องนิวชนะนะ
น้องนิวได้แค่หกค่ะน้องนิวไปปั่นจิ้งหรีดพูดเอง
ปั่นจิ้งหรีด 10 ที
มาทุกคนเราจะพาไปปั่นจิ้งหรีดกัน10 ทีเลยเหรอ
ของห้าห้า
10 ทีดีกว่าเห็นเขาพูดมาเองสงสัยเขาอยากทำมาค่ะคนแพ้
ห้าเถอะ
ปั่นจิ้งหรีดกี่รอบนะห้า มา
นำนะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอเค เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย